ครับ
ว่างในปามได้บ่ลูก ว้ายเอาว่าตาม ข้อความดังกล่าว
ข้อความดังกล่าว
มีอยู่สองประเด็น
มีอยู่สองประเด็น
ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่หนึ่ง
ทำประโยชน์ตนเอง
ทำประโยชน์ตนเอง
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
ประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สอง
ช่วยเหลือผู้อื่น
ช่วยเหลือผู้อื่น
สังคม
สังคม
ช่วยเหลือประชากรโลก
ช่วยเหลือประชากรโลก
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
เอาทีละข้อก่อนนะเอาเฮ็ดจังไดจังค่อยสิว่าดีสักดาประโยชน์ตนเนี่ยให้ดีที่สุดเนี่ยมันแบ่งออกเป็น ระดับพื้นฐานและก็ระดับ สุดๆเลยลองว่าดูเฮ็ดจังไดลูก ประโยชน์เบื้องต้นพื้นฐาน
ก็ต้อง
เอาง่ายๆเฮ็ดจั่งใด
พัฒนาเจ้าของให้มันดีก่อน
ฮะ
เฮ็ดตนให้มันดีก่อนครับผม
เฮ็ดตนให้มันดีก่อนเอาป้ามได้บ่ลูกประโยชน์ตนให้ดีลูกเฮ็ดจังได เอาว่าตามถ้าเป็นระดับพื้นฐาน
ถ้าเป็นระดับพื้นฐาน
ก็เป็นคนดี
ก็เป็นคนด
ขีองครอบครัว
ของครอบครัว
มีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่อะไร
ก็ทำตามหน้าที่
ก็ทำตามหน้าที่
เพราะหน้าที่คือธรรมะ
เพราะหน้าที่คือธรรมะ
ธรรมะคือหน้าที่
ธรรมะคือหน้าที่
เพราะว่าอันนี้เว้ารวมๆไปเลยเนาะ
ครับผม
บ่ต้องไล่มาว่าผู้ใดมีหน้าที่อันใดเพราะทุกคนมีหน้าที่ยังว่าบ่
ทุกคนมีหน้าที่ครับ
พ่อแม่มีหน้าที่บ่
มีหน้าที่ครับผม
ปู่ย่าตายายมีหน้าที่บ่
มีหน้าที่ครับ
ลูกหลานมีหน้าที่บ่
มีคือกันครับผม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหน้าที่บ่
มีครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีหน้าที่บ่
ครับผม
มีหน้าที่เบิดรวมทั้งเจ้าอาวาส กำนันผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ของไผของเราเนาะ
ครับ
ใครทำหน้าที่ของตนเอง ก็ถือว่า ดีแล้วเอาละบัดนี้ หน้าที่เบื้องต้น เอาอยู่ในข้อหนึ่งที่ก่อนมีหยังอีกบัดนี้ โตพื้นฐานโตพื้นฐาน นำความสุขนำความร่มเย็นมาสู่ครอบครัวนี่ก็สำคัญบ่ตัว
สำคัญครับผม
ให้พ่อแม่ เพื่อนบ้านสังคมได้ชื่นอกชื่นใจ ด้วยมีหลักของศีลห้าสำคัญบ่ตัว
สำคัญครับ
ศีลห้าสำคัญจังใด
คันบ่มี คันมีศีลห้าก็บ่ไปรังแกรังนองผู้อื่น
ครอบครัวใดมีศีลห้าครอบครัวนั้นสงบสุขบ่
สงบสุขครับ
ตามสงบสุขบ่ลูก
ครับ
ครอบครัวใดมีศีลห้า ถ้าบ่มีศีลห้าเนี่ยบัดนี้เป็นจังไดเป็นแต่ชิบหายวุ่นวายบ่ตัววะ
หายวุ่นวายครับ
นั่นแหละวุ่นวายในหัวจิตหัวใจ ทำตนเองให้ดีก็ประการต่อมาก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เรียนให้มันดีๆทำการทำงานให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์และเป็นที่พึ่งของครอบครัวสังคมเนี่ยอันนี้คือขั้นพื้นฐานนั่นในบัดนี้นะ
ครับผม
เอาละบัดนี้ขั้นสูงสุดได้เฮ็ดเจ้าของให้ดีคือแบบใดล่ะปามศักดาเข้าใจบ่ลูก
ครับ
ขั้นสูงเด้อบัดนี้เฮ็ดเจ้าของให้ดีคือเฮ็ดจั่งใดอันนี้ระดับประโยชน์เฮ็ดเจ้าของให้มันดีประโยชน์อย่างยิ่งคือหยัง
คือนั่งสมาธิภาวนา
วางซั่นบ่เอาว่าตามประโยชน์อย่างยิ่ง
ประโยชน์อย่างยิ่ง
ได้แก่
ได้แก่
พระนิพพาน
พระนิพพาน